สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ ยามเย็นๆนะคะของครอบครัว วุ่นวายสตอรี่นะคะ สวัสดีนะคะแม่แม่ขาเข้ามาแล้วนะคะ ก็ฝากกดไลค์นะคะ กด subscribe ให้เราด้วยนะคะ นี่บรรยากาศยามเย็นๆของครอบครัวใหญ่นะคะแม่แม่ขาเข้ามาแล้วนะคะ มาชมบรรยากาศของเรานะคะ ที่วังทะรุนะคะ ก็มี พ่อใหญ่นะคะแสนรักนะคะอาบน้ำนะคะแล้วก็ลูกๆนะคะหลานๆนะคะที่น่ารักนะคะน้ำทิพย์แล้วก็ดอนนี่น้อยนะคะ น้ำค้างนะคะก็เช่นเดิมเช่นเคยนะคะอาบครึ่งตัวนะยังไม่ยอมอาบน้ำเลยนะคะท่านใดนะคะจะมาอาบน้ำให้น้ำค้างนะคะก็เรียนเชิญได้นะคะที่วังทะลุของเรานะคะถ้าโควิดหายนะคะเรียนเชิญแม่ๆนะคะมาสัมผัสบรรยากาศนะคะสวยๆแบบนี้นะคะอยู่กับธรรมชาตินะคะ ตอนนี้ก็มีการถอยหลังนะถอยหลังเกิดขึ้นแล้วน้ำบ่อาบ ครึ่งตัวนะ ตอนนี้ควานจอยก็จะรบกับน้ำค้างนะคะ ว่าจะอาบน้ำได้หรือเปล่านะคะ จะอาบน้ำได้หรือเปล่ารุ้นนะคะ น้องๆนะคะก็อาบน้ำตัวสะอาดเป็นที่เรียบร้อยนะคะเหลือแต่เจ้าน้ำค้างนะคะ แลนตามเอาง่าพ่อใหญ่แลนตามเอาง่าพ่อใหญ่ โอ้โหสุดยอดเลยนะคะน้ำค้างแกล้งควานจอย ข้อหาควานจอยไม่อาบน้ำนะ สองเชือกนี้นะคะก็ยืนให้กำลังใจพี่สาวจอมพลังนะคะยืนให้กำลังใจอยู่ด้านบนนะคะว่าจะอาบน้ำหรือไม่อาบน้ำนะคะ ทีนี้ควานจอยก็เต็มที่กับน้ำค้างแล้วนะคะ โอ้โหเป็นครั้งแรกที่สาวหน้าม้าของเราอาบน้ำสะสวยนะ นี่สวยงามมากๆเลยนะคะ ตอนนี้ก็อาบน้ำอาบท่านะคะสะอาดสะอ้านเป็นที่เรียบร้อยแล้วเหลือแต่พ่อใหญ่นะคะพ่อใหญ่ของเรานะคะก็อยู่ด้านหลังนะคะพ่อใหญ่แสนรักตอนนี้เราก็จะส่งเด็กๆนะคะเข้ากกหลักกันนะคะโดยมีผู้พิทักษ์นะคะ ก็คือมาเฮงนะคะแล้วก็มาใหม่นะคะ ตอนนี้ควานเวฟก็เป็นควานน้ำทิพย์โดยปริยายแล้วนะคะแม่แม่ขา
ทิพย์มา
บรรยากาศนะคะหลังจาก ที่เรานะคะไปตัดหญ้านะคะแม่แม่ขาดูนะคะหญ้าเต็มคันรถเลยนะคะกับทีมงานหมุนปุยของเรานะคะ นี่ ก็ตอนนี้ก็ ตัดหญ้าเต็มคันรถนะคะรอที่จะลงให้เด็กๆได้ทานกันนะคะ วุ่นวายสตอรี่นะคะแม่แม่ค่ะวุ่นวายสตอรี่เช่นเดิมเช่นเคยนะคะ ดูนะคะเจ้าอ้วนนะคะ นี่ก็เป็นหญ้าเต็มคันรถเลยนะคะ ที่ เราไป ตัดกันมานะคะ เออนักดาก เออ เทควานจอยทิ้งนะคะตอนนี้นะคะ
จ้าสวยหน่อยไปจ้าสวยเลยจ้าสวยใจดิ
เอ๋
เฮ็ดดีๆไหมเฮ็ดดีๆใจสวยใจสวยจะไหนนะใจสวยนะ ใจสวยขาดี
ดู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 
ใจสวยขาดีขาดีใจสวย
นี่จ่องจอยน้องน้อยของเรานะคะก็มีควานเวฟนะคะดูแลเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะตอนนี้นะคะ ตอนนี้ก็จะเข้ากกหลักนอนแล้วนะคะพื้นที่ก็เฉอะแฉะนะคะแม่แม่ค่ะเนื่องจากฝนนะคะก็ยังตกนะคะไม่รู้ว่าคืนนี้จะตกหรือเปล่านะคะถ้าตกนะช้างก็จะไม่ได้นอนกันนะคะดีหน่อยนะคะที่บรรยากาศที่วังทะลุนะคะเป็นพื้นที่โล่งๆนะคะ ก็ไม่ค่อยมียุงสักเท่าไหร่นะคะก็จะมีแต่แมลงนะคะที่คอยกัดกินเลือดนะคะ เหลือคุณแม่ละอองดาวนะคะที่ยังไม่ได้อาบน้ำนะคะ เดี๋ยวก็จะลงอาบน้ำเชือกเดียวนะคะคุณแม่ละอองดาว ของเรา
โอ้ย นายโยนก่อนไม่ในบน โอ้ย เอา เอ๋มันเป็นแบบนี้นะ
ทุนคุณแม่ละอองดาว เดินเข้ามาหาควานเว็บ อันนี้ผู้ใดเนาะมันเป็นมะไม่ลูกสาวเนาะคุณแม่ละอองดาวสงสัยนะสงสัย น้ำค้างก็ไม่ใช่ย่อยนะกับควานเวฟนะคะ วันนี้นะคะน้องช้างนะคะก็อาบน้ำสะอาดนะคะแต่ ดูนะสังเกตน้ำค้างไม่รู้จะไปไหนเนาะ โอ้จะจะ ปลดโซ่หนีเที่ยวนะคะต้องล็อกให้แน่นหนานะคะน้ำค้างนะคะ สู่สำนีอยู่บ่ล่ะ แล้วเฮ็ดจะได้
ต้องย้ายแม่ออกเหรอ
วายุโซนี่หน่อยกว่า ดอนนี่อีก นี่นะดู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 ความสามารถของนาง เราเห็นกันชัดๆเลยนะว่าน้ำค้างนะคะมีความสามารถเหลือล้นเลยนะคะจะบิดโซ่นะคะแล้วก็หนีเที่ยวด้วยตัวเองนะคะ
จ้อย มันเป็นซางอีกแล้วนะ เป็นซางอีกแล้ว
จะหลุดหรือไม่หลุดนะคะ
พี่สาวพี่ดี
จะหลุดหรือไม่หลุดจะหลุดหรือไม่หลุดหลุดหรือไม่หลุดหลุดหลุด หลุดแล้ว หลุดแล้วหลุดแล้วโอ้โหคืนนี้ถ้าโซ่นี้ ไม่อยู่แน่นอน หลุดแล้ว หลุดแล้วค่ะตอนนี้หลุดแล้วค่ะหลุดแล้ว หลุดแล้วค่ะ ตอนนี้ก็เป็นบรรยากาศจับปูใส่กระด้งนะคะตอนนี้น้ำค้างก็ยังพยายามพยายามพยายามที่จะหมุนโซ่ ยังมีความพยายามอยู่นะคะแม่แม่ขาเป็นกำลังใจให้น้ำค้างด้วยนะคะว่าคืนนี้จะหนีได้หรือเปล่านะคะ ก็ยังมีความพยายามสูงมากๆเลยนะคะน้ำค้างจอมพลังของเรา เออหุนหวยแล้วนะหุนหวยแล้วนะสวนนี่ ความพยายามของน้ำค้างนะสูงเหลือเกินนะแม่แม่ขาก็ยังพยายามเรื่อยๆนะคะเรื่อยๆจนหลุดนะคะ หลุด หลุดหรือไม่หลุด ไม่หลุดก็ขาดนะคืนนี้นะคะไม่หลุดก็ขาดต้องย้ายนะคะต้องย้ายไปอยู่ที่โซ่ใหญ่ๆกว่านี้นะคะ
ปะเลย
ต้องย้ายนะคะเพราะว่าโซ่นี้คืนนี้ไม่ไม่อยู่แน่นอนนะหนีได้แน่นอนนะคะ เออ ขอยืมตะขอแน่ขอเสียมาหมุน ดูนะคะควานเวฟก็จะนำหญ้านะคะ ไปให้ดอนนี่น้อยของเรานะคะหญ้าเต็มคันรถเลยนะคะแม่แม่ค่ะ ต่อช้างห้าเชือกนะคะ ทีมงานหมุนปุ้ยของเรานะคะ ก็หลังจากที่เรานะเสร็จภารกิจนะคะไลฟ์สดเสร็จนะคะ เราก็จะไปตัดหญ้านะคะ อาหารหลักของช้างนะคะ ก็จะเป็นต้นหญ้านะคะแม่แม่ค่ะ อาหาร เสริมนะคะ ก็จะเป็นผลไม้หวานๆนะคะ นี่ตอนนี้ควานเวฟก็นำหญ้าไปให้ แต่ไม่ทราบว่าควานเวฟคันหรือเปล่านะคะท่าทางจะคันนะ <laughs> เพราะว่าถอดเสื้อนะคะ ตอนนี้สามสาวก็ได้ทานหญ้ากรอบๆสดๆแล้วนะคะ ขอบคุณนะคะที่เข้ามารับชมคลิปนะคะ ก็เป็นกำลังใจให้ช่องสามสาวดาวซิ่งด้วยนะคะ เดี๋ยวเราก็จะทำคลิปใหม่ๆ คลิปน่ารักนะคะให้แม่ๆได้ติดตามชมนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ กด ซับสไครบ์ ให้เราด้วยนะคะหนึ่งคอมเมนต์คือหนึ่งกำลังใจนะคะ สวัสดีค่ะ